นักเรียนเราจะแบ่งสีช่วยกันแต่เราจะไม่แย่งกันโอเคไหมคะ อันนี้สีเหลือง อันนี้ใส่สีชมพู
นี่สีฟ้ากับสีเหลืองสีม่วง จะมือทำแบบนี้เลย
ใครเอาสีเหลืองมาใส่อ่ะ
ไม่รู้
ปวดขาออกนะคะ
เพราะว่าคุณครูเป็นคนขายเล่นตาม
เก่งมากทำไปเรื่อยๆลูกเย้เอาอีกเอาอีก
เราก็ต้องนับด้วยนับเลขมันด้วย
เอามาอีกลูกมาอีก เอาวางลงครับวางลง
เอ้ย
เก่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 ไม่หรอก1
ต่ออีกลูกต่ออีก เอามาต่ออีกลูกมาต่ออีก
2 3 4
เก่งมาก
ขนาดนั้นนี่แม่
อุ้ยพี่ภูก็เก่งแล้วน้องอลินล่ะอุ้ยน้องอลินก็เก่ง น้องอลินจุ๊บ เกิดได้ไหม เกิดได้ไหมคะ
พูดกันแล้ว
อีเตอร์ช่วย
ตรงนี้
พี่อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งอ่ะมันหลุดมันหลุด
ตรงนี้
มันหลุดเดี๋ยวใส่ใหม่ใส่ใหม่ ใส่น้ำครูขวัญช่วยไหมให้ครูขวัญช่วยไหมคะ
ครูขวัญดู
ให้ครูขวัญช่วยไหมคะครูขวัญช่วยนะขวัญช่วยกด
ให้ครูขวัญ หน้ามันเรื่องของวันขวัญได้แล้วค่ะ
ให้ครูขวัญตัดให้ไหมคะโอเค ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ได้ไหมคะไปทำอีกลูกทำอีกทำอีกเยอะๆทำอีก อีกลูกอีกจะได้รอบๆนะคะ
ผู้ขวัญ
ค่ะ
หนูบอกว่าหนูจะขึ้นป.2 แล้ว
ป.1ลูกป.1จ้าเดี๋ยวพี่ปุ๊กเดี๋ยวขวัญไปหานะคะ นั่นแหละลูกค่อยๆทำไปเก่งมากไอคิว
โอ้ขวัญ
จ๋าไปเดินเดินขวัญเดินไป
ผู้ขวัญ
จ้าเดี๋ยวผู้ขวัญไปหา เดี๋ยวขวัญไปหานะคะปุ๊กเดี๋ยวขวัญไปหา เอาต่อข้างๆลูกข้างๆจะได้เป็นวงนะ
วันลูกหนูมันเป็นวงกลมกูติดมือหนู
ขยับ แต่เดี๋ยวมันก็หลุดได้เพราะว่าไม่ใช่กาว
ผู้ขวัญดูสิ
ไหนคะ ค่ะเดี๋ยวขวัญไปหากลุ่มนั้นนะคะ ทำได้ไหมคะ
ทำได้แล้ว
นาดาทำได้ไหมลูก ได้นะ
เป็นวงกลม
โอเคพี่บอลทำได้ไหมคะ เก่งมาก
ผู้ขวัญ